พวกผมก็พูดไม่ได้ ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบ มีวินัย เอาไปแบบเป็นร่างก็มี เอาไปแบบเป็นชิ้นส่วนก็มี
อุตส่าห์ตีมาได้ เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเอง โอ้ ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดี
ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย บางคำพูดนะ พวกผมก็พูดไม่ได้ ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบ มีวินัย พูดไม่ได้ ถ้าพูดไปผิด เพราะเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันอุตส่าห์ตีมาได้ เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเอง โอ้ ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดี พวกนั้นน่าจะ
พูดไม่ได้พี่น้อง อย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้เฉพาะพูดได้ ถ้าพูดแล้วเป็นภัยต่อเราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชัน
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง 8,800 คน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร ทหาร
อยู่แดนไหน
ที่อัดอั้นตันใจนะ ผมรับไม่ได้ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะ ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะ ทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผมนะ รู้สึกเหมือนผม
โอ้
ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณ นั่น พี่ๆ ทหารก็อยู่บนไลฟ์นะ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกัน ณ ตอนนี้นะ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดครับว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน และผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้ผืนแผ่นดิน บ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้ครับเพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน10 ปีแล้วครับ เกือบ10 ปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึกในใจ